บอกว่าระบบต้นทุนงานสั่งทำนะคะก็คือระบบที่ สินค้าที่จะผลิตแต่ละครั้งจะมีลักษณะแตกต่างกันตามความต้องการของลูกค้า เราจะมีบัตรไว้คุมนะคะบัตรไว้คุมจ็อบของงานอีกชั้นหนึ่ง สินค้าแต่ละรุ่นน่ะมีความแตกต่าง มันเลยต้องทำเป็นบัตรคุม ของแต่ละจ็อบงานนะคะคุมของแต่ละจ็อบงานในบัตรเนี้ยค่ะในบัตรเนี้ยคุณคิดภาพตามนะ ในการคิดภาพตามเพื่อให้เห็นภาพหน้าตาบัตรเป็นอย่างนี้ถูกไหมคะ ก็จะมีการระบุว่าชื่อลูกค้าเป็นใครเริ่มเมื่อไหร่นะคะเลขที่จ็อบอะไรรายละเอียดสินค้าอาจจะเป็นโต๊ะเตียงเก้าอี้ก็ว่าไป จากนั้นนะคะทุกครั้งที่มีการเบิกใช้นะคะก็จะมีการลงวันที่อ้างถึงนะคะอะไรก็ว่าไปวัตถุดิบเท่าไหร่ค่าแรงเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายการผลิตเท่าไหร่ นะคะเป็นยอดเงินออกมาปุ๊บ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 เสร็จแล้วปั๊บ ก็จะมีการสรุป ตัวเลขลงมา บัตรตัวนี้จะเป็นบัญชีคุมงานระหว่างทำของจ็อบแต่ละใบ นะคะเป็นบัญชีคุมงานระหว่างทำของจ็อบแต่ละใบ นะคะหรือเราเรียกว่า บัญชีงานระหว่างผลิตจะมีบัญชีย่อยจะเป็นบัตรแต่ละใบเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ OS ตัวนี้ค่ะ OS ตัวนี้มันอาจจะเป็น OS จริงหรือ OS ที่เข้างานก็ขึ้นอยู่กับกิจการเลยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ค่าการบันทึกวัตถุดิบทางตรงค่าแรงทางตรงนะคะจริงที่เกิดขึ้นส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตจะใช้จำนวนที่เกิดจริงหรือประมาณก็ได้นะคะประมาณก็ได้บัญชีคุมยอดงานระหว่างทำ work in process นะคะ ในกรณีที่มีงานผลิต หลายงานในเวลาเดียวบัตรต้นทุนแต่ละใบจะถือเป็นบัญชีย่อยของบัญชีงานระหว่างทำนะบัญชีย่อยของบัญชีงานระหว่างทำเพราะงั้นพอคุณมาเรียนจ็อบนะคุณต้องเข้าใจบุคลิกของจ็อบโดยการที่ว่า บัญชีย่อยของจ็อบแต่บัญชีย่อยของบัญชีคุมงานระหว่างทำค่ะมันคือบัตรต้นทุนพอบัตรต้นทุนไหนเสร็จจะโอนออกไปเป็น FG ดังนั้นเนี่ยในสินค้าสำเร็จรูปของคุณน่ะ คุณต้องไปคำนวณจ็อบของงานที่ทำเสร็จออกมาแต่ละจ็อบ แล้วก็โอนออกไปเป็น FG นะคะโอนออกเป็น FG จ็อบไหนที่ยังทำไม่เสร็จก็จะถือเป็นงานระหว่างทำ พอถือเป็นงานระหว่างทำปุ๊บภาพนี้ค่ะ ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวสะสมต้นทุนนะคะสะสมต้นทุนพอเห็นภาพจ็อบตรงนี้นะ มันก็จะวิ่งเข้าไปใน GL เป็นจ็อบเลขที่1จ็อบเลขที่2เนี่ยค่าแรงทาง ตรงนี้ก็จะเป็น เห็นภาพตรงนี้ไหม อันเนี้ย คือ DM ถูกไหมคะเบิกใช้ DM ที่อาจารย์พูดว่า มันก็คือ job 1 job 2 job 3 job 4แบบนี้ถูกไหม ไอ้ WIP ตรงนี้ก็จะเป็น job 3 4แบบนี้ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ค่ะถ้าคุณมองภาพบัญชีของเราอะค่ะ ไอ้นี่คือบัตรเนาะไอ้นี่คือวัตถุดิบทางตรงเวลาเบิกใช้ก็จะเข้า WIP พอเข้า WIP ปุ๊บมันก็จะเป็น job เลขที่1สมมติอันนี้บัตรเลขที่1ถูกไหมคะพอวิ่งเข้าไปอยู่ในบัญชี แยกประเภท ตัวนี้ก็จะเป็น job 1พอคุณมีบัตรหลายๆใบ running ตามมาเป็น2เป็น3เป็น4ใน DM ตรงนี้ก็จะเป็นบัญชีย่อย job นู่น job นี่ job นี่มาเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ อันนี้คือในแง่ของผังบัญชีของเราถูกไหมคะทีนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะอาจารย์จะทวนสอนนะคะ เวลาคุณไปเจอข้อสอบอาจจะบอกว่าบัตรเลขที่1บัตรเลขที่2บัตรเลขที่3แบบนี้นะคะบัตร อันนี้คือบัตรของเราเนาะ หรือเขาอาจจะบอกว่า งานตู้งานเตียงงาน ตู้งานเตียงงานเสางานเศียรงานฐานงานไอศครีมช็อกโกแลตวานิลาบลูเบอรี่ก็ว่าไปนะคะของวันนั้นเนาะถ้าเจอ job นะคะคุณต้องหาให้ได้ว่า job งานของเราอะค่ะมันเป็นงานอะไร ถ้าเป็น job ปุ๊บใน job มันจะประกอบไปด้วย DMDLOS โอเคไหมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใน job มันประกอบไปด้วย DMDLOS คุณแยก job ออกมาเป็นชิ้นๆนะคะแยก job ออกมาเป็นชิ้นๆชิ้นไหนที่ทำเสร็จโอนออกไปเป็นสินค้าสำเร็จรูปชิ้นไหนยังทำไม่เสร็จโอนก็ยังคงไว้เป็น WIP นะพยายามหา keyword มาให้เจอรูปแบบ ฟรีสไตล์นะคะถ้าเป็น job รูปแบบฟรีสไตล์คุณสามารถคำนวณออกมาตามรูปแบบที่คุณดีไซน์ได้หมดเลยไม่ได้มี pattern แต่พอมาเรียนกับอาจารย์อาจารย์ก็เลยมี pattern ให้นะคะเพื่อให้คุณน่ะ ไม่หลุดเท่านั้นเองนะคะ บัตร เลขที่1ที่2ที่3ที่4ที่5แบบนี้นะคะข้อสอบก็จะบอกคุณว่าบัตรงานเลขที่1เนี่ย เสร็จแล้วส่งมอบอย่างนี้ใช่ไหมเขาจะชอบบอกงี้เสร็จและ
ส่งมอบ
ส่งมอบนะคะเสร็จและส่งมอบ
บัญชีขายด้วยนะ
อันนี้มันจะกลายเป็นต้นทุนขายทันทีถูกต้องไหมคะเสร็จแล้วส่งมอบมันจะกลายเป็นต้นทุนขายทันทีแต่ถ้าอันนี้บอกว่า เสร็จไปแล้ว เสร็จ 50% เป็นงานระหว่างทำนะคะ อันนี้บอกว่าเสร็จ100 <laughs> ขอบคุณค่ะเสร็จ 100% มันต้องเป็นอย่างนี้เลยเนาะ อันนี้ เสร็จ 90% <laughs> ให้ดูมีความต่างนะคะ จากนั้นเราก็บอกว่าเสร็จ 100% นะคะ ทีนี้ ถ้า เขาถามว่านะคะ ถ้าเขาถามว่า งานจริงๆเมื่อกี้อาจารย์ถามไปแล้วเนาะ แล้วท่านก็ตอบอาจารย์ไปหมดแล้วด้วยเนาะ จะถามอะไรอีกนะคะ ถามว่า FG ของข้อนี้นะคะ FG อ่ะเท่ากับ บัตรไหนเลขที่ไหนบ้างคะ FG
3 3 5 1 3 5
1 1
เนี่ยมันต้อง 1 3 5 นะคะ มันต้อง 1 3 5 เพราะอาจารย์ถามว่า FG ถูกไหมคะ 1 3 แล้วก็ 5 แต่ถ้าอาจารย์ถามว่า FG คงเหลือปุ๊บมันจะกลายเป็น 3 แล้วก็ 5 แบบนี้นะคะ 3 แล้วก็ 5 แล้วถ้าถามว่า วิฟ <laughs> มันคือบัตรเลขที่
2
2 กับ 4 นะคะ เพราะงั้น เวลาทำจริงเอาให้ได้แบบนี้ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ ไปดูตัวอย่างที่ 1 นะคะจำภาพนี้แล้วนะจำภาพนี้แล้วที่ว่าบัตร 1 บัตร 2 บัตร 3 บัตร 4 บัตร 5 นะคะความหมายเป็นยังไง ไปดูตัวอย่างที่ 1 ค่ะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะเขาบอกว่าอันนี้จะไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะรวดเร็วมากๆเลย เพราะว่าเรายังมีของเสียด้วยนะคะ
ไม่ใช่บอกให้เขาเอาเสื้อผ้ามาด้วยเหรอ
เอาเสื้อผ้ามานี่ที่นี่เขามีห้องนอนนะจ๊ะ
ถ้าอาจารย์นอนด้วยก็ทุกคนก็นอนได้เลย
เหมือนเดิม เหมือนเดิม เราต้นทุนงานสั่งทำนะคะวันที่ 1 มกราคม X7 นะคะสินค้าคงเหลือประกอบไปด้วยงานระหว่างทำวัตถุดิบนะคะแล้วก็มีงานอยู่3จ็อบยกมา งานอยู่3จ็อบยกมาเนี่ยค่ะรวมกันแล้วอ่ะมันต้องเท่ากับงานระหว่างทำถูกต้องไหมเอาเคาะเลยค่ะเคาะเลยว่ามันเท่ากับงานระหว่างทำไหมถูกต้องไหมเพราะว่าแต่ละจ็อบอาจารย์พูดว่าบัตรแต่ละงานถ้ามันยังไม่เสร็จมันคืองานระหว่างทำถูกต้องไหมคะ เพราะงั้นไอ้นี่คือยังทำไม่เสร็จเท่าไหมคะ เท่านะคะผ่านเนาะจากนั้นระหว่างเดือนมกราคมอันนี้คือ1 มกราคม ต่อไปเป็นระหว่างเดือนถูกไหมคะระหว่างเดือนก็คือในงวดนั้นนะเขาก็เริ่มมีการซื้อวัตถุดิบเข้ามา 485,000 ซื้อวัตถุดิบเข้ามาตัวนี้ยังไม่ถือว่าเป็น WIP ถูกต้องไหมยังไม่ถือว่าเป็น WIP จากนั้นเราก็เบิก ใช้ถูกไหมคะเบิกใช้วัตถุดิบนะคะ 475,000 ซึ่ง 475,000 เนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัตถุดิบทางอ้อมอ่ะ 12,800 เพราะงั้นไอ้ที่เหลือมันจะกลายเป็นอะไรคะ
ทางตรง
ทางตรงนะคะทางตรง ทีนี้เรามาลงบัญชีกันนะคะมาลงบัญชีกันจำภาพที่อาจารย์พูดได้ไหมที่อาจารย์พูดว่าเนี่ยนะในบัญชีที่เราลงไว้อะค่ะ มันบัญชีย่อยของเขาอะมันคือบัตรแต่ละใบจำภาพนี้จำคำนี้ได้ไหมคะเพราะงั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะลงบัญชีเป็นอะไรนะเดบิต WIP ถูกไหม WIP เท่ากับ 475,000 ลบด้วย 12,800 เป็นเท่าไหร่นะ
4 6 2
46
2 200
462220
2 0 0 2 0 0
46200
4 6 2
4 6 2 งานนี้แหละ
4 6 2 2 0 0
มันคือยอดรวมของตัวนี้ใช่ไหมคะมันคือยอดรวมของตัวนี้เพราะงั้นเนี่ยบัญชีย่อยของเขาอ่ะมันก็คือบัตรแต่ละใบนั่นเองมันคือบัตรแต่ละใบ
ใช่ค่ะ
เนี่ยมองไปหาหน้าบัญชีเราเนาะทีเนี้ยเวลาเราจะคำนวณว่าอันไหนเสร็จหรือไม่เสร็จอ่ะเราก็จะมาคำนวณ จากเลขจ็อบนะคะแล้วก็โยนออกไปเป็นงานที่ทำเสร็จนะคะมีจ็อบใบไหนบ้างอย่างนี้ค่ะ 25x 7นะคะ7บค
สี่
4นะคะเราก็จะเดบิตในวันที่เราซื้อเราจะยังไม่ book อะไรคะ
งานระหว่างทาง
เราจะยังไม่ book งานระหว่างทำเราก็จะเดบิตบัญชีคุมวัต
วัตถุดิบ
ถุดิบนะคะ เท่ากับ 485นะคะโอ้ยนะคะ
5
ถ้าอาจารย์เขียนไม่สวยท่านดูหนังสือท่านนะ485แต่ว่าอาจารย์อยากจะให้ท่านเห็น story ของมันนะคะว่ามาแบบนั้นแบบนี้อย่างนี้นะแล้วก็เครดิตเจ้าหนี้การค้านะคะเท่ากับ 485จากนั้นวันต่อมาคือวันที่
เจ้าหนี้ ค้า 485 7
7นะคะปกติสมุดรายวันนะคะวันต่อมาในงวดเดียวกันเราไม่ต้องใส่ เขาเรียกเดือนนะคะเวลาท่านเขียนนะถ้าไปเขียนสอบจริงๆเดบิตต้องเขียนเดบิตอย่างนี้นะเดบิตต้องเขียนอย่างนี้เครดิตก็ต้องเขียนเครดิตนะแล้วเวลา ลงตีตารางเวลาลงตีตารางไม่ต้องใส่คำว่า D DR หรือ CR ไม่ต้องใส่ นะไม่ต้องใส่
โอเคค่ะ
โอเค ในสมุดรายวันไม่ต้องใส่
ในสมุดรายวันที่คุณตีค่ะคุณตีสมุดรายวันคุณไม่ต้องใส่เดบิตเครดิตแต่ถ้าคุณไม่ตีตารางคุณต้องใช้คำว่า
ภาษาไทย
เดบิตภาษาไทย
เดบิต เครดิตภาษาไทยนะคะแต่ถ้าคุณจะใส่ภาษาอังกฤษคุณต้อง D
ทับศัพท์
E ทับศัพท์นะคะทับศัพท์
DEBIT เนี่ย
ใช่ DEBIT เลยค่ะ
อุ้ยถูกหักคะแนน
เดบิตนะคะ เดบิตอะไรนะ เดบิต
งานระหว่างทำ
งานระหว่างทำนะคะ WIP เดบิต WIP นะคะ